ลูกค้าที่อยากมาทำรถนะครับ โทรปรึกษา สอบถามอาการนะครับ ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่นะครับ เครื่องสะดุดเดินไม่เรียบ เดินไม่เต็มสูบ นะครับ ก็ มีหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามาทำรอบเดินเบาก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอก ถ้าทำรอบเดินเบาก็จะจบแค่รอบเดินเบา ถ้าทำอย่างอื่นเพิ่ม หรือเครื่องสะดุดเพิ่มก็จะมีอย่างอื่นนะครับ อย่างเครื่องคันนี้ก็นะครับ เปิดฝาสูบนะครับ เปิดฝาสูบประเก็นแลบ ประเก็นแลบเสร็จ ประกอบเสร็จอะไรเสร็จก็ไม่มีปัญหาครับ ก็เหลือแต่รอบเดินเบา ผมก็แก้ไขทำงานทำให้ลูกค้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตั้งแต่รอบเดินเบา เดินเบาได้แล้วนะครับ เปิดแอร์เข้าเกียร์ รอบนี้นิ่งมากเลยนะครับ คันนี้ใช้แก๊ส 2 ระบบนะ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ระบบเดียวนะครับ แก๊สล้วนนะครับ ก็เช็คอย่างอื่นให้ลูกค้าไป นะครับ งานซ่อม คืองาน ที่ผมทำอยู่ตลอดนะครับ ถ้าใครมั่นใจก็มา ถ้าใครไม่มั่นใจก็โทรสอบถาม ผมพยายามทำคลิปวิดีโอไว้ให้เยอะแยะมากมายนะครับ
Bluetooth device is ready to pair.
ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามนะครับ ID LINE เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้บนข้อความเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมตรวจเช็คให้ ราคาก็มีบวกลบกันบ้างนะครับ อาจจะนิดหน่อย อาจจะไม่เยอะ บางคนก็ อาจว่าแพงนะครับ แค่เปลี่ยนซีลจานจ่ายเนี่ยผมคิด 500 ดู ถอดเละเทะหมด 500 นะ ดูประกอบถูกไม่ถูกไม่รู้ครับ บางคนก็ ไปรื้อเอง บางคันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เอากันดู ดูกันพิจารณากัน นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจขับรถมาหาผมนะครับ โทรสอบถามกันก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ผมก็จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึก ว่าลูกค้าต่อเยอะจัง